โดย passive ของ Shadow นั้นก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกัน passive แรก Dramatic Entry ซึ่งก็จะคล้ายๆกับตัวของจอห์นสมิธตัวละครจะมีเกจหรือว่าหลอดด้านบน แล้วก็จะเพิ่มทุกครั้งที่โจมตี เพิ่มครั้งละ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเกจเต็มสามารถกดสลับตัวละครไปเป็นจอห์นสมิธได้ แต่จะต่างตรงที่ว่าเมื่อสลับตัวละครจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และเพิ่มระยะการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วินาที passive ที่ สอง Lords of Shadow ทุกครั้งที่ unit นี้ทำการจัดการศัตรูได้ จะเพิ่ม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ damage และ ศูนย์จุดสองห้า ระยะการโจมตี สามารถสะสมได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระยะ buff นี้จะหายไปเมื่อกดสลับตัว passive ที่ สาม Overpower unit นี้จะไม่ติด debuff ใดๆ และความเสียหายที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่ศัตรูขาดไป หรือง่ายๆคือยิ่งเลือดศัตรูลดเยอะก็ยิ่งตีแรง ไป skill กดของ Shadow Orange Atomic ทำ damage ให้กับศัตรูในระยะทั้งหมดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คูณด้วยจำนวนของ unit นี้ที่สลับไป เช่น ถ้าสลับไปแล้ว สิบ ครั้งก็จะเป็น ห้าสิบคูณสิบ ก็จะเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้น และเมื่อกดใช้แล้วจำนวนก็จะถูก reset กลับไปใหม่ cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที เป็น global cooldown
Orange. Atomic.